สวัสดีค่ะ กับแอดมินคนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องต่อว่าเราเคยมีร้านนวดนะคะ แล้วก็ทำ online marketing เองนะคะ มีผลรายได้เยอะมากแค่ไหน แอดมินจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สิบห้า นะคะ แอดมินได้รับพนักงานคนหนึ่งมาทำเกี่ยวกับด้าน computer marketing นะคะ ซึ่งเขาจะเป็นคนเกี่ยวกับเก่งมากทางด้าน เอ่อ informatic นะคะ ก็แอดมินก็รับเขาเข้าทำงาน ซึ่งเป็นนักศึกษามาเรียนที่ที่ประเทศเยอรมนี เขามีสิทธิ์ทำงานได้แต่ห้ามเกินตามที่กฎหมายของนักเรียนกำหนดนะคะ เขามาเรียนเพื่อที่จะเอาไปใช้ที่บ้านในวันข้างหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ พอดีเขามาสมัครงานกับแอดมินที่ เอ่อ ที่ร้านเนาะ ก็รู้จักเขา ก็เลยรับเข้ามา จากการที่เขาได้มาอยู่กับเราปีแรกนะคะ ก็แอดมินก็ให้งานเขาทำเกี่ยวกับเรื่องโฆษณาใน Google Google ก็คือสมัยก่อนนี้ Google ก็ยังมีคนรู้จักยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เริ่มมีเรื่อยๆนะคะ แอดมินทำรู้จัก Google มาก็ประมาณ สิบห้า ปีแล้วค่ะ เพราะว่าแอดมินทำเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลมีเดียนะคะ การโฆษณา การทำเว็บไซต์นะคะ โฆษณาทางนั้น หลังจากนั้นก็แอดมินก็เริ่มทำ เอ่อ การใช้ Google โฆษณานะคะ ยิง ad ทาง Google นะคะ ก็ปีแรกก็มีรายได้ก็เฉพาะภายใน หก อาทิตย์นะคะ ขายคูปองได้ การโฆษณาเนี่ยจะทำให้คนเห็นเราเยอะนะคะ แอดมินก็ทำรายได้ก็ ก็ประมาณ เจ็ดสิบพันนะคะ ก็เราไม่ต้องเอ่ยหมดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว เอ่อ เอ่อ ภาษีสรรพากรจ้องมองอยู่ ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เราทำไมได้เยอะขนาดนี้ ปกติเราขายเองในร้านนะคะ ขายโดยที่เราไม่ได้โฆษณาผ่าน Google เอ่อ ทางโซเชียลมีเดีย แอดมินก็ขายได้ก็คือ หก อาทิตย์ก็ประมาณ ห้าหก พันเท่านั้นเอง ตกกระจายค่ะ พอขายปีแรกได้เงินขนาดนั้น แอดมินตกกระจายมาก แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ แล้วจากนั้นมา มาปี สองพันห้าร้อยสิบหก เดี๋ยวก่อนนะ ขอแอดมินสิบสี่ สิบห้า สิบหก ปีสองพันห้าร้อยสิบ ห้า น่าจะเป็นปีสองพันห้าร้อยสิบห้า ก็ถึงเดือน December นะคะ หก อาทิตย์ แอดมินก็จะลดราคาช่วงนั้นอีกนะคะ ก็คือทำโฆษณา คือโฆษณาเนี่ยเราจะทำมาทั้งปีอยู่แล้ว ก็คือโน่นนี่นิดๆหน่อยๆโฆษณาออกไปเรื่อยๆนะคะ แต่จะทำอีกครั้งหนึ่งก็คือ ทุกปลายปีของ สิ้นปีนะคะ ทุกปลายปี หก อาทิตย์ของทุกก่อนสิ้นปี ก็จะทำโฆษณาอีก ปี ปีก่อนโน้นที่แอดมินเล่าให้ฟังว่าได้ประมาณเจ็ด เจ็ดหมื่น พอปีต่อมาได้หนึ่งหมื่นสาม ได้แสนสาม ค่ะ ได้แสนสาม ตกกระจายได้มากกว่าเท่าตัวอีกนะคะ ทั้งคนซื้อทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ทางในช่องอินเทอร์เน็ต กับคนที่มาซื้อในร้าน คนที่มาซื้อในร้านก็เยอะมากค่ะ แต่คนที่มาซื้อในอินเทอร์เน็ต ในอินเทอร์เน็ตกดเอง กด เอ่อ ปริ้นเองที่บ้านเป็นคูปองนะคะ ซื้อคูปองที่บ้านสามารถปริ้นออกมาในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลย ไม่ต้องมาหาเรา จ่ายเงินทาง PayPal จ่ายเงินทาง เอ่อ ธนาคารนะคะ ทางบัตรเครดิตอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แอดมินก็ขายได้ในนั้นอ่ะ สิบเอ็ดพัน สิบเอ็ดพัน ปีนั้นนะ ก็ดีใจอีก แล้วก็ขายข้างนอกอีก รวมแล้วทั้งหมดก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบพัน นะ เยอะมากค่ะ เงิน หนึ่งร้อยสามสิบพัน ภายในหกอาทิตย์ มองไปทางไหนก็เห็นแต่เขาถือคูปองกุดช่ายสีแดงๆของเราเป็นซอง เป็นซอง gift voucher ของเรานะคะ บ้านเราเรียก gift voucher โอ้ย มองไปทางไหนก็เกลื่อนทั้งเมืองเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นมีหลายสาขา มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สาขา นะคะ ก็ ก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า เออ เราได้รายได้คุ้มนะ ก็ ต่อไปเราลูกค้าเราก็เข้าแถวยืนคิว ยืนรอคิวเลยนะคะ ซื้อคูปองเนี่ย มาซื้อที่ร้านเนี่ย คนขายต้องสองคน คนรับโทรศัพท์กับคนขาย นะคะ ถือว่า เออ ร้านนวดสปาตอนนั้นบูมมากเลย ตอนที่เรายังมีหลายสาขาอยู่ ก็ถือว่า เออ ทุกคนพนักงานที่สาขานั้นๆก็มีมา มี ห้าถึงเจ็ด คนนะคะ ตอนนี้ก็นะ ก็ลดน้อยลงแล้ว แต่มาปีอีกปีหนึ่ง ปีสองพันห้าร้อย สิบ สิบหก สิบเจ็ด ได้ประมาณนั้นค่ะ ก็ได้ประมาณ ร้อยสี่สิบ นะ ร้อยสี่สิบ พัน ดอลลาร์หรือยูโรก็ว่ากันไปเนาะ ก็ได้เยอะมาก จากจากเทคนิคที่แอดมินได้มีประสบการณ์ในการทำงานตรงนั้นนะคะ ก็เลยเก็บรวบรวมความคิดตรงนั้นแล้วก็สะสมมา จนทุกวันนี้แอดมินก็ได้มาเรียนเอ่อ โซเชียลมีเดียเกี่ยวกับ marketing ออนไลน์ ถือว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยแอดมินก็มีความ ประสบการณ์สูงตรงด้านตรงนั้นด้วยนะคะ เมื่อก่อนชวนใครทำเอ่อออนไลน์ไม่มีใครสนใจค่ะ online booking ออนไลน์เอ่อเอ่อ คูปองขายในออนไลน์ นะคะ ไม่มีใครสนใจ ขับรถไปทั่วเยอรมันเลยค่ะ ไปหาลูกค้า แต่มาถึงตอนนี้แล้วนะคะ มันห้าปีผ่านไปแล้วเนาะ ทุกคนก็คงจะคิดแล้วว่า เออเนาะ สิ่งที่เราทำน่ะมันมีผล แอดมินมีประสบการณ์ทางด้านเอ่อโซเชียลมีเดียมานานแล้วทางออนไลน์ อยู่ในประเทศเยอรมนีนะคะ ถ้าคนที่เคยติดต่อกับแอดมินด้านทำเอ่อ marketing ออนไลน์นะคะ อาจจะรู้จักกันอยู่นะคะ ก็ไม่มีใครสนใจ พอมาถึงวันนี้นะคะ เกิดเกี่ยวกับโรคโควิดเกิดขึ้นมาเนี่ย นะโซเชียลออนไลน์มีความสำคัญในส่วนหนึ่งในชีวิตเรามาก นะคะ แอดมินก็เลยคิดว่าเอาเรื่องนี้กลับมาทำใหม่ สอนทุกคนยิงเพจ ถ้าใครอยากจะเรียนก็สนใจติดต่อมาทางแอดมินโดยตรงได้นะคะ ก็คือสอนยิงเพจ สอนทำยูทูบเบอร์ สอนทำ TikTok สอนทำ Facebook อยู่กับโซเชียลมีเดีย ทำยังไงให้เรามีรายได้กับมือถือหนึ่งเครื่องนะคะ แอดมินก็ศึกษามาเยอะแล้วหลายปีประสบการณ์ที่มีนะคะ ก็คือถ้าใครอยากเรียนสนใจยินดีที่จะสอนให้นะคะ ก็เลยคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากสำหรับคนไทยทั่วโลก และคนไทยในต่างประเทศที่ต้องการขายของทางออนไลน์ คือการที่เราได้ขายของผ่านโซเชียลออนไลน์นะคะยิง ad เฟซเฟซบุ๊กอะไรก็แล้วแต่ จะประหยัดมากค่ะ เพราะว่า เมื่อก่อนนี้เราโฆษณาหนังสือพิมพ์นะคะ แค่เท่านามบัตรเราเนี่ยนะคะเก้าสิบ ยาวสามสิบ มิลลิเมตรนะคะ ออนไลน์นะคะ ถ้ามีคนดูมากเมืองใหญ่ ๆ นะคะ ถ้าถ้าลงโฆษณาหนังสือพิมพ์ ตอนหกอาทิตย์เนี่ย แอดมินเสียค่าโฆษณาไป สามสี่พัน ยูโรนะคะ แอดมินมีหลายสาขา แล้วเขาก็จะดูด้วยว่าไอ้ ยิงโฆษณาต่อครั้งความกว้างขนาดนี้อยู่หน้าไหนใช้สีหรือขาวดำ เขาคิดเงินเราแพงมากเลยค่ะ แต่พอหลังจากนั้นแอดมินได้มาศึกษาและมีความรู้เกี่ยวกับด้านเอ่อ marketing ออนไลน์ นะคะ มีคนเข้ามาดูเราเป็นพัน เป็นหมื่น เราก็ยังเสียแค่ สี่ห้า ยูโร ประหยัดไปเยอะมากเลยค่ะ อยากออกมาแนะนำ อยากจะพูดคอร์สนี้ให้ทุกคนที่พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย เจ้าของธุรกิจกิจการ หรือใครที่อยากจะโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ เอาเก็บไปคิดดูว่าการที่เราทำออนไลน์ marketing ออนไลน์ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ มันมีประโยชน์มาก ประหยัด แล้วก็เข้าถึงจุดลูกค้านะคะ หากถ้าใครสนใจอยากให้แอดมินแนะนำและเป็นที่ปรึกษา ยินดีต้อนรับเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ